การเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาและนิสัยน่ารักทำให้มีคนมาจีบมากมาย แต่การก็ยังไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ ในวันหยุดวันหนึ่ง มีรุ่นพี่จากคณะเดียวกันมายืนรออยู่ที่หน้าบ้านของการ พร้อมกับช่อดอกไม้ในมือ มาหาน้องการเหรอครับ ใช่แล้วครับ คือผม โอ้โห ผมชื่อคิมนะครับ คุณชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อมีนครับ ว่าแต่คุณน่ะมาจีบน้องการอีกคนแล้วสินะ <laughs> ก็นะ แต่ตอนนี้ผมอยากจีบคุณแทนแล้วล่ะ คนสวยมีแฟนหรือยังล่ะครับ ยังครับ โอ้ ดีเลย งั้นผมขอ เจ้าชู้จีบไปเรื่อยแบบคุณน่ะ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย แล้วอย่ามายุ่งกับน้องการอีก เข้าใจไหม ผมไม่ยุ่งกับน้องการก็ได้ ถ้าคุณยอมให้ผมจีบแทนนะ <laughs> ก็ได้ ถ้าคุณอยากมีผัวนะ เอ๊ะ